จ่ายเงินเลยครับ ซื้ออะไรมั่งเนี่ย
ไอ้นี่
อันนี้อะไรคะ
มะกอก
มะละกอโอเคถูกต้องมาค่ะ10 บาท
มะละกอ
ไม่ใช่ค่ะนี่อะไร ฟั
หัวคอ
กเขียว ฟักเขียวค่ะวางนี้ค่ะ
เรียกว่า
เอาเร็ว เอาซื้อหยิบอะไรกินนี่อะไรหัวอะไร
หัวไชเท้า
ใช่โอเค นี่อะไรคะ
เขือเทศ
มะเขือค่ะมะเขือม่วง นี่อะไรคะ
มะนาว
มะนาวถูกต้อง นี่อะไรคะ
ชุ่ม
ส้มถูกต้องเอามาค่ะ เก็บค่ะ นี่อะไร
apple
apple ใส่ตะกร้าค่ะ นี่อะไร
อันนี้ ฟักทอง
ไม่ใช่ค่ะมันอะไรคะ
มัน นกโก
มันฝ
มันฟัก
รั่ง
ฝรั่ง
มันฝรั่ง
อันนี้
มะขาม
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 อันนี้อะไรแตงกวา
อันนี้ แตงกวา
ได้เลย
โอเค อันนี้อะไรไข่ โอเค ใส่ดีๆค่ะ
อันนี้
อันนี้อะไรเห็ดโอเคใส่ตะกร้าค่ะ
เห็ด
เหลืออีกไหมเหลืออีกไหม
อันนี้แตงกวา
แตงกวา มาสุดท้ายอะไรคะ
อะไร
ครับ ครับอะไร
ฟักทอง
ครับทิม
ครับ
ครับทิม ครับทิมค่ะ คิดเงินค่ะทั้งหมดตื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 ด
ปิดก่อนปิด
เอาปิดก่อนปิดก่อน เอาใหม่เอาใหม่45,000ค่ะ45,000ค่ะเอาเงินมาค่ะ เอาเงินมาค่ะกด Open โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บคิดตังปุ๊บโอเค ตังทอนด้วยค่ะ ตังทอนไปด้วยค่ะ เอาตังทอนด้วยกันลูก bye bye แล้วเจอกันใหม่นะลูกค้า
อย่าลืมกดแชร์กดติดกันนะคะอุ้ย